This is the Standard Podcast.
เมื่อโลกการทำงานเปลี่ยนไป เด็กจบใหม่หลายคนเลยมืดแปดด้าน
จะหางานอย่างไรในขณะที่ทุกบริษัทก็รัดเข็มขัด และรับคนเข้าทำงานยากเหลือเกิน
สวัสดีครับ ผมทอฟฟี่แบรดชอว์
สวัสดีครับ ผมบองเต่า
และนี่คือ I Hate My Job First Jobber Into the Unknown Podcast ที่จะเป็นคู่มือให้คุณเริ่มต้นงานแรกด้วยความมั่นใจ
และหาวิธีจัดการกับความไม่รู้ไปด้วยกัน
Oh, I hate my job.
วันนี้ I Hate My Job นะครับ จะมาคุยกันเรื่องหัวหน้าครับผม ฟังแล้วก็น่าตื่นเต้นแล้วนะสำหรับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีงานอยู่แล้ว หรือคนที่กำลังจะหางาน
อืม
แต่ว่ายิ่งไม่เคยมีงานมาก่อนเนี่ยน่าตื่นเต้นนะ
ยิ่งน่าตื่นเต้นใช่ เพราะว่า
เพราะว่าจะเป็นครั้งแรกจริงๆที่จะมีหัวหน้า
ใช่ ซึ่งอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ <laughs> ถ้าเลือกไม่ถูกต้อง
<laughs> ใช่และที่สำคัญก็คือว่าเขาคือคนที่จะกรูมเราในเส้นทางเนี้ย
อืม
อีกในระยะหนึ่งเลยที่เรายังอยู่กับเขา
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนการเลือกคู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ เรารู้สึกเหมือนกันนะว่า ในฐานะของคนที่ทำงานมา 12 หรือ 13 ปีเนี่ย เจ้านายคนแรกมีผลกับเรามาก
จริง เขาเหมือนเขาอาจจะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายของเราก็ได้
ๆใช่ใช่ถูก
ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะการมีหัวหน้าคนแรกอ่ะความยากของสำหรับเด็กจบใหม่ก็คือว่า เราจะรู้ได้ยังไงวะว่าคนเนี้ยใช่สำหรับเรา
อืม
ตั้งแต่ในห้องสัมภาษณ์
ใช่ ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าที่ดีสำหรับเราหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ มันเลยมาถึงคำถามที่ว่า จะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราจะเป็นหัวหน้าที่ดีของเราในอนาคต
อือหือ น้องๆคนที่เพิ่งเริ่มหางานครั้งแรกเนี่ย จริงๆคำถามนี้เนี่ย บางคนอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำนะ เพราะว่า
นั่นสิ
เวลาเราหางานเนี่ย เราจะมองภาพที่องค์กรก่อน เราจะมองที่ผลตอบแทนก่อน อย่างนี้ถูกไหม แต่เราว่าอาจจะไม่ครบทุกคนที่จะมองไปถึงด้วยว่า เฮ้ย ได้องค์กรดีแล้ว ได้แพ็กเกจหรือได้ผลตอบแทนที่ดีแล้ว ฉันจะได้หัวหน้าที่ดีด้วย
จริง
แล้วว่าอันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมาก
เพราะจริงๆการสัมภาษณ์งานมันไม่ใช่แค่บริษัทเลือกเราแต่มันคือเราเนี่ยจะเลือกแล้วว่าคนเนี้ยเป็นหัวหน้าของเราหรือเปล่าที่นี่จะใช่บริษัทที่ดีสำหรับเราหรือเปล่า
อืม ใช่ อืม
เราเหมือนเป็น เมล็ดพันธุ์น่ะ ที่ต้องเลือกดินเหมือนกันนะ
ถูกต้องที่เรา
ว่าเราจะไปเจอดินที่ไหนอ่ะ
เหมือนที่เราเคยคุยบอกว่าเฮ้ยเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ต้องเลือกกระถางเลือกดินถูกไหม่
ใช
อืม
ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่เราคุยด้วยอยู่ตรงหน้าเนี่ย ใช่สำหรับเราหรือเปล่าพี่เต๋าเคยมีเคสอะไรไหมฮะ
อืม มีอันนี้เป็นตัวของเราเองเลยเราเชื่อว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่สัมภาษณ์เราอะโดยส่วนมากหนึ่งในนั้นอะมักจะเป็นหัวหน้าเราหรือคนที่เราต้องทำงานด้วยอยู่แล้วเพราะมันจะดูแปลกๆเนอะถ้าเกิดให้นาย B มาสัมภาษณ์แต่สุดท้ายอ้าวเราไปทำงานกับนาย A แล้วนาย A ก็ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนนึกออกไหม
อืม
แต่สำหรับเราเนี่ยการที่จะรู้ว่าคนคนนี้เป็นหัวหน้าที่ดีของเราหรือแม้แต่คนคนนี้ ทำงานอยู่ในองค์กรที่เหมาะกับเราหรือเปล่าเราว่าสิ่งพวกนี้สามารถรู้ได้ตั้งแต่ก่อนจะไปสัมภาษณ์ด้วยซ้ำใช่ไหมเพราะว่าเราเชื่อเราคุยกันมาหลายรอบแล้วแหละว่าการไปสัมภาษณ์เนี่ยจะต้องมีการทำการบ้านถ้าเกิดภาษาง่ายๆคือทำการบ้านถ้าภาษาไฮโซหน่อยเราจะชอบเรียกว่า
อะจริงอืม
social engineering คือ
<laughs>
ซึ่งถ้าแปลแบบง่ายสุดคือแปลว่าเหมือนไปสืบ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเราพบว่าปัจจัยอย่างหนึ่งที่มันจำเป็นต้องสืบคือเวลาเราถามเกี่ยวกับเรื่อง culture ขององค์กร เพราะว่า culture ขององค์กรเนี่ยมันมีผลต่อการหล่อหลอมไปจนถึงว่าวิธีการทำงานหรือวิธีคิดของคนรวมถึงคนที่เราจะต้องทำงานด้วยเนี่ยเขาคิดหรือเขาปฏิบัติแบบไหนถูกไหม
อืม
ซึ่งเรามั่นใจเลยว่าถ้าอยู่ดีๆอ่ะเราไปถามคนในองค์กรสมมติว่าองค์กร A แล้วถามตรงๆแบบขวานผ่าซากมากเลยว่าพี่ครับองค์กรเนี้ย culture เป็นอย่างไร เราจะได้คำตอบที่ไม่น่าจะตรงหรือว่าไม่น่าจะเอาไปใช้อะไรต่อได้เพราะว่าการจะบรรยาย
อืม
culture ด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ง่ายนะ
ใช่
ถูกไหมสิ่งหนึ่งที่เคยเป็นเคสของเราคือถ้ามันเป็นองค์กรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำงานด้วยมากๆหรือรู้สึกว่างานเนี้ยฉันอยากจะพยายามเต็มที่มากเลยอ่ะเราจะพยายามหา connection หรือหาข้อมูล research ทุกอย่างเพื่อรู้ก่อนว่า culture ขององค์กรนี้เป็นยังไงหรือในไม่ว่าจะเป็นพนักงานปัจจุบันหรือเป็นศิษย์เก่าก็ได้นะที่เคยทำงานเรามั่นใจว่าเขาจะสามารถให้ input ได้ว่าเฮ้ยที่เนี้ยเขาทำงานกันแบบนี้นะวิธีคิดการทำงานเป็นแบบนี้ยิ่งถ้าเกิดหา connection ในขณะที่สามารถสืบไปจนถึงตัวของคนที่คิดว่าน่าจะเป็นแผนกเดียวกับเราหรือที่จะได้ทำงานร่วมกันได้เนี่ยมันจะยิ่งมีประโยชน์เป็นแต้มต่อของการเข้าไปห้องสัมภาษณ์ที่ดีขึ้น
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่าเราสามารถดูได้จากบริการหรือสินค้าที่มีมาถึงเราอะ
เช่น
เช่นสมมุติว่าถ้าเราเวลาเราเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยครับ แล้วเราเห็นการบริการของเขาเป็นยังไง
อืม
มันจะแอบเห็นเหมือนกันนะว่าแบบอ๋อเขาต้อง
อืม
groom คนแบบนี้มาแน่เลยเขาต้องสร้างคนแบบนี้มาแน่เลยแล้วมันอาจจะ
ใช่
imply ไปได้ว่า คนในองค์กรเนี้ยเขาก็ต้องเป็นแบบนี้เปล่าวะ
เออเฮ้ยเรามี
แม้ว่าจะไม่ใช่การเหมารวมทั้งหมดนะแต่มันจะเห็นเริ่มเห็นร่องรอยเช่นบางอย่างเช่นโอ้โฮเราเคยไปใช้บริการของร้านร้านนี้
เข้าใจ อืม
ทำไมเขาดูแลเอาใจใส่เราจังเลยเออแล้วเขาไม่ได้เป็นแค่คนเดียวเขาเป็นหลายๆคนเลย
อืม เป็นทั้งองค์กรเลยใช่ไหม
ใช่เขาเป็นหลายๆคนอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย culture แบบนี้ดีจังงั้นคนที่เราจะได้ไปเจอคนที่จะเป็นหัวหน้าเราก็อาจจะดีก็ได้
อืมใช่
อันนี้อาจจะได้อีกวิธีหนึ่งก็คือการจากการเป็นลูกค้า
อืม
นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ลองไปดูเวลาที่ในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย
อืม
เขาพูดถึงแบรนด์แบรนด์นี้อย่างไร แล้วแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ย
อืม
เขาตอบโต้อย่างไรด้วยนะ
อืมน่าสนเขาเรียกว่าอะไรนะ social listening ใช่ไหม
ใช่ๆๆเราแอบไปแอบดูไว้ก่อนโดยเฉพาะเวลามีดราม่า
อา อาใช่
เพราะว่าจริงๆทุกแบรนด์ทุกบริษัท
มันมีอยู่แล้วแหละยุคนี้
ความเป็นตัวตนของเขาจะออกมาเมื่อเกิดปัญหาขึ้น
ใช่มีวิกฤตต่างๆที่ต้องแก้ไข
ใช่แล้วไอ้วิธีการแบบนั้นน่ะมันจะสะท้อนว่าองค์กรเนี้ยเชื่อแบบนี้ว่ะ
อืมใช่
อันนี้เราสามารถที่จะเรียกว่าแบบเราไปเข้าไปสแกนกรรมได้ก่อน
เออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากแนะนำให้น้องๆทุกคนทำน้องจะไม่เจอคำตอบเมื่อน้องเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาแล้วไปอ่านว่าคติพจน์ของเขาคืออะไรอะไรเงี้ยน้องไม่มีทางรู้แน่นอน
โถใช่ อะไรอืม ใช่
เพราะว่า culture คือสิ่งที่ไม่ถูกเขียนไว้แต่ทุกคนทำเอง
อืม อืม
ทุกคนทำแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือการที่เราจะต้องเหมือนที่พี่เต่าบอกฮะ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในประสบการณ์นั้นฟังจากคนอื่นหรือประสบกับตัวเอง
อืม ใช่
แล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อ culture เขาเป็นแบบนี้คนของเขาน่าจะถูกสร้างมาแบบนี้เหมือนกัน
อืม อืม เราเชื่อว่า ในฐานะของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์เนี่ยเราสามารถถาม HR ได้ว่าคนที่สัมภาษณ์เราในวันนั้นน่ะมีใครบ้าง
อืม ก็จริงครับ
เราว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำการบ้านถูกไหมแล้วเราเคยมีแคนดิเดตที่จะมาคุยกับเราแล้วเขาก็ถามผ่าน
อืม
HR เรามาเลยว่าคนที่จะสัมภาษณ์เขาอะคือใคร แล้วปรากฏเป็นเราซึ่งเป็น MD อย่างนี้เนี่ยเขา ขอชื่อไปสัมภาษณ์ด้วยเอ้ยเขาขอชื่อไปทำ research ด้วยนะ
แอบไปดู Facebook เราอย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
ใช่ซึ่งเสียใจด้วยแต่ว่าล็อกทุกอย่างเรามองว่าอันนี้ถือว่าเป็นสำหรับเราในฐานะของคนที่จะถูกสืบหรือคนที่เป็นคนที่จะต้องถูกให้ข้อมูลก่อนอย่างนี้เนี่ย เราถือว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ควรทำนะแล้วไม่ได้รู้สึกว่าถูกจู่โจมก่อนด้วยซ้ำเราบอกเฮ้ยคุณเตรียมตัวดีเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยการที่เราได้เห็นว่าอ๋อนี่แหละนี่คือคนที่เราจะต้องอยู่ในห้องสัมภาษณ์ด้วยกันแล้วเรารู้ว่าเขาเคยทำอะไรมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ในฐานะของคนที่ให้สัมภาษณ์ไอ้คนที่จะสัมภาษณ์อ่ะเราพิเศษมากนะ
อืม อืมอืมงั้นอันแรกก็คือว่าเราควรทำการบ้านไปก่อนเนาะ
อืมใช่
อันที่สองที่เราอยากแนะนำก็คือว่าพอไปถึงหน้างานแล้วได้คุยแล้วอะ เราจะสัมผัสได้จริงๆนะ
อืม
ว่ามีร
รังสี
ัศมีเฮากวง
เฮากวงใช่ตอนนั้นเรียกว่าเฮากวง
รังสีอำมหิตรังสีอำมหิต
รังสีสังหารต่างๆอืม
หรืออะไรเงี้ยมันสัมผัสได้จริงๆนะ แล้วมันบางทีอะแค่ไปเห็นนะ รู้เลยว่าคนนี้ไม่ใช่อ่ะ
ถูกต้อง
ท็อปเคยเจอนะครับเคยไปสัมภาษณ์ อยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
แค่เข้าไปแล้วซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วด้วยนะแต่สามารถ imply ได้กับสำหรับน้องๆเด็กจบใหม่เลยก็ได้
อืมอืมอืม
ไปสัมภาษณ์เราเป็นผู้ใหญ่แล้วด้วยซ้ำ
อืม
คนที่สัมภาษณ์เราอะเอาเท้าอะขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ
อุ้ย
แล้วก็เอนเก้าอี้
เอนเก้าอี้เอียงไปด้านหลัง
ด้วยความสบายมากแล้วก็รองเท้านี่แทบจะอยู่บนหน้าเราแล้วอะ
อืม
แล้วก็คุยกับเรา
อืม
อันนี้คือบอกตัวเองเลยว่าแบบนี่ไม่ใช่
อืม
คือ มารยาทก็เรื่องหนึ่งแล้วนะ
ใช่
การให้เกียรติคนอีกแล้วมันก็เริ่มมันพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะ เราก็จะเริ่มตีต่อแล้วไงว่า ถ้าแม้แต่คนเนี้ยที่กำลังอาจจะเป็นหัวหน้าเราเขาทำแบบเนี้ย คนอื่นๆเขาจะเป็นยังไงวะ
อืมใช่
อะไรที่ทำให้การทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ได้รับการยอมรับได้
อืม ก็จริงโดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องเรียกว่าอะไรเรายังเป็นคนนอกอะเรายังเป็นคน่ที่เพราะเรามองอย่างนี้ว่าบางทีอะคนที่ยังไม่ได้สนิทกันยังไม่ได้อยู่ในวงสังคมเดียวกันนะโดยปกติของสามัญชนแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการ
ใช อ๋อใช่ๆๆ
treat ที่ค่อนข้างดีถูกไหมต้องให้เกียรติกันมากเป็นพิเศษยกเว้นแต่ถ้าสนิทกันแล้วอย่างเงี้ยก็บางสถานการณ์อาจจะเล่นๆอะไรกันได้แต่นี่ขนาดว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกยังกล้าทำใช่ไหม
อืม เดบิวต์ครั้งแรก <laughs> กับอีกครั้งหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็น learning สำหรับน้องๆได้เลยก็คือว่าเราต้องดูว่า vision ของคนที่เราไปสัมภาษณ์ด้วย เขามองเห็นอะไรในอนาคต
เฮ้ยจริง
อันนี้ฟังดูเหมือนแบบต้องไปสัมภาษณ์ผู้บริหารหรือเปล่าหรือเราต้องเป็นผู้ใหญ่ก่อนหรือเปล่าเราถึงจะรู้เรื่องแบบนั้นแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อือๆๆ
การที่เราสามารถที่จะรู้ vision ของหัวหน้าเราได้อ่ะมันทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะเรามีเป้าหมายเดียวกันปะวะ
มันเหมือนเดินทางแล้วสุดท้ายมันอย่างน้อยเนี่ย
ตัวอย่างเช่น
มันอาจจะเดินไปคนละทางนะแต่เป้าหมายอะมันเป้าเดียวกันถูกไหมคือถ้าเกิดอย่างแรกคือเดินคนละทางแล้วเป้าคนละเป้าเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะเดินทางไปด้วยกันได้แล้วถูกไหม
ใช่ ใช่ที่เราเจอเลย
อืม
ตัวอย่างก็คือว่า เมื่อประมาณ12ปี13ปีที่แล้ว
ก็ยังมีความเป็นเด็กน้อยอยู่
เป็นเด็กน้อยอยู่แต่โลกในขณะนั้นน่ะกำลังตื่นกับเรื่องโซเชียลมีเดีย
เป็นยุคแรกๆของดิจิทัลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือเป็น Facebook แบบขั้นพื้นฐานประมาณหนึ่งเลยแหละ
อืม
ซึ่งสำหรับเราแล้วในฐานะเด็กที่จบ PR มา
อะฮะ
ก็อยากที่จะทำงานการตลาดอะไรเงี้ยสำหรับเราแล้วมันรู้สึกมันนี่คือมัน
อืม
movement ที่มันสำคัญมากอ่ะ
อาใช่มันจะเปลี่ยนโลกแน่
มันกำลังจะเปลี่ยนโลกแล้วเว้ยมันจะวิธีการสื่อสารต่างๆมันก็จะต้องเปลี่ยนไปแน่นอน
ๆอือฮึ
จำได้ว่าวันนั้นไปคุยกับ PR agency ที่หนึ่ง PR agency ด้วยนะ
อืม
แล้ว ชวนเขาคุยเรื่องคุยตอนนั้นคุยเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าแปลไทยก็ประมาณว่า
อาๆ
เนี่ยผมได้อ่านข่าวมาอันนึงน่าสนใจมากเลยว่าก็คือคนเนี่ยรู้เรื่องของไมเคิลแจ็คสันน่ะ เสียชีวิตเนี่ยจากที่ไหนมากที่สุดปรากฏว่าเขาได้รู้จากโซเชียลมีเดียนะฮะ
อืม
เขาได้รู้จากเพื่อนของเขาใน
อืม
Facebook
อืม
ผมว่า ผมว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันคือแบบ movement ใหม่ๆของการสื่อสารเลยแล้วผมว่าเนี่ยมันคืออนาคตของเราอ่ะ
อาแล้วปรากฏว่า
เขาตอบว่า ผมว่ามันเป็นแค่เทรนด์
อืมเหมือนแบบมาแป๊บเดียวก็ไปอย่างงี้ใช่ไหม
มาแป๊บเดียวก็ไปคุณดูสิ High Five เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเล่นแล้ว Facebook ก็อาจจะเป็นแค่ just another
อาใช่
channel แค่นั้นเองเดี๋ยวก็ไปแล้วเขาเชื่อว่าแบบ traditional media ยังไงก็อยู่
จะยังอยู่
ซึ่งสำหรับเราตอนที่เราฟังตอนนั้นแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่น่าจะใช่ละ
อืม
เพราะว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่า เราเห็นโลกข้างหน้าที่เราเชื่อมากๆว่าโลกมันกำลังจะเปลี่ยนอยู่ตอนนี้
อืม
มันอารมณ์เดียวกับสมมุติถ้าน้องเป็นสัมภาษณ์ตอนนี้แล้ว เขาบอกว่าอ๋อโควิดเหรอโควิดก็ไม่ได้จะมีอะไรมากหรอกเดี๋ยวมันก็หายไป
อืมก็หายไปเอง
อารมณ์นั้นเลยน้อง คือถ้าฟังแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเป้าหมายไม่เหมือนกันว่ะ โลกที่เขามองเห็น
กับสิ่งที่เรา
กับสิ่งที่เราเห็นน่ะมันต่างกันแล้วอะ
อืม
vision อันเนี้ยมันไปด้วยกันไม่ได้ว่ะ
ไม่น่าจะลงเรือลำเดียวกันได้
ใช่ ทำให้ครั้งนั้นแม้ว่าเขาจะชอบเราหรืออะไรใดก็ตาม
อืม
เราก็ปฏิเสธเขานะ
อืมใช่
เพราะเรารู้แล้วว่าแบบนี่ไม่ใช่คู่ชีวิตเราแน่นอนอ่ะ
อืมๆนึกภาพออกเลยอะเราว่า ในห้องสัมภาษณ์อะ คือคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าการสัมภาษณ์ในฐานะของคนที่มาสมัครงานอะมันเหมือนการตั้งรับ ประมาณว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องโดนจู่โจมด้วยคำถามยากๆหรือโดน
จริง
challenge อะไรต่างๆมากมายแต่สำหรับเราในฐานะของคนสัมภาษณ์เราว่าไม่ใช่เราว่า
ครับ
หลายๆครั้งคนที่สัมภาษณ์แล้วเราเลือก เข้ามาทำงานด้วยอ่ะมันคือเรื่องของการมันเหมือนการตีปิงปอง เราว่าการตีปิงปองให้สนุกโดยที่ไม่ได้เน้นจะเอาชนะมันคือการตีกลับไปกลับมาแล้วมันจะมีจังหวะว่าเฮ้ย
อืม
มีการพุชและพูว่าอันเนี้ยเดี๋ยวฉันจะลองโยนลูกยากๆให้เธอดูแล้วเธอรับได้ไหมหรือถ้าเกิดบางทีอ่ะลองให้คนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยลองโต้กลับอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่ไวท์มันบอกเราว่าเอ้ยสนุกว่ะหรือเราไม่ได้เกรงจนเหลือตัว
เออ
เล็กนิดเดียวอ่ะอันเนี้ยไวท์พวกนี้มันคือการบอกได้ว่า ที่เนี้ยมันเหมาะมันมีความรู้สึกว่าฉันอยากทำงานที่นี่อยู่แต่ถ้าเกิดคุณออกมาจากห้องสัมภาษณ์แล้วแบบ เหมือนแบบไม่เหลือความมั่นใจอีกเลยไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอีกเลยอ่ะแล้วว่ามันก็บอกได้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มองเราเป็นเหมือนแบบเป็นคนที่จะอยากจะทำงานด้วยแต่เหมือนกลายเป็นว่าเราจะกลายเป็นแค่ลูกจ้างที่จะโดนขูดรีดไม่ให้เหมือนแบบโดนรีดออกมาทุกอย่างว่าฉันจ่ายเงินไปแล้วแล้วเธอต้องทำงานให้ได้มากที่สุด
ความใส่ใจเนาะ
ใช่
ที่เราสัมผัสได้ว่าเขาอยากคุยกับเราจังเลยเขาอยากรู้จักกับเราจังเลยเหมือนที่เราตั้งใจมาแล้วอะ
อืม อืม
เออ มีเคสหนึ่งที่เพื่อนของเราเคยเจอก็คือว่า ไปสัมภาษณ์
อือฮึ
แล้วเขาให้แสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหัวหน้าคนนั้นจะพูดตลอดว่าแบบ ไม่อะไม่ใช่อย่างนั้น
อืมเป็นเรื่องของความ open ใช่ไหม
ใช่คือแบบตบหน้าตบบล็อกหน้าเน็ตตลอดเวลา
อืม
ไอ้สิ่งนี้มันก็สะท้อนเหมือนกันนะว่าแบบถ้าอย่างนั้นเมื่อเราไปทำงานแล้วเขาจะเปิดรับความคิดเห็นของเรามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้
ใช่ ก็จะ อืม
เป็นอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่าสำหรับเด็กจบใหม่แล้วอะ เราจะเต็มไปด้วยความไม่รู้เต็มไปหมด
ถูก
แล้วสิ่งที่เราแสดงความเห็นไปอะมันมีทั้ง
ก็ถูกบ้างผิดบ้าง
สิ่งที่ถูกบ้างผิดบ้างแต่มันมาจากเราถูกไหมแล้วบางทีมันอาจจะถูกด้วยแหละเพราะว่าเราไม่เคยมีตำราไหนๆมาก่อนเราไม่เคยมีบล็อกไหนมาก่อนอะ
เข้าใจ อา อืมถูก
เออ
แบบกระบวนไร้กระบวนท่า
เขาจะฟังเราแค่ไหนใช่เขาจะฟังเราแค่ไหนอันนี้น่าสนใจ
อืม
ซึ่งอันนี้สามารถดูได้ว่า อ๋อเวลาเขาพูดเขาบล็อกเราปะวะ
อาใช่ เราว่าตรงเนี้ย มันกลับมาที่เรื่องการสัมภาษณ์ว่า บางครั้งอะเราจะมีโอกาสในการถามกลับ ไอ้ตรงเนี้ยแหละจะเป็นสิ่งที่เราวัดได้ว่าพอถามกลับแล้วอะเขาตอบหรือเขาเทคคำถามเราในลักษณะไหน
อืม
เราเชื่อว่าคนสัมภาษณ์บางคนน่ะ ก็แบบ willing ที่จะตอบมากเลยนะอยากรู้ว่าเด็กจะตอบอะไรแล้วก็พร้อมที่จะอธิบายแต่
อืมอืม อ๋อจริง
บางเจ้าหรือบางที่เนี่ยคำถามนี้เหมือนเป็นคำถามแค่ให้ส่งสัญญาณน่ะแค่บอกว่าพอจบแล้วนะจะไม่มีการถามต่อแล้ว
อืม จริง
ถูกไหม
เพราะฉะนั้นเราควรเตรียมคำถามไปถามว่าที่หัวหน้าของเราด้วย
อืม ใช่
อันสุดท้ายก็คือว่าถ้าน้องจะเลือกดินแรกแล้วอะหรือทุกๆดินเลยของน้องเลยอะ พี่คิดว่าน้องควรไปอยู่ในดินที่เป็นตัวจริง
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการอยู่กับตัวจริงที่เขาเชื่อบนเรื่องนั้นจริงๆเชื่อบนงานที่เขาทำมันกำลังสอนเราอยู่ว่าเฮ้ย
อืม
บนเส้นทางนี้ของจริงมันเป็นยังไงวะ
อืม
เราไม่ควรจะไปเริ่มต้นกับของปลอมนึกออกมา
อาถูก
มันมีเคสหนึ่งที่อันนี้เกิดขึ้นกับชีวิตท็อปเลย มีอยู่ครั้งนึงเนี่ยไปสัมภาษณ์งานที่โรงแรม
อือฮึ
พอพูดถึงโรงแรมแล้วอะเราจะนึกถึง service mind
อาใช่
เราจะนึกถึงความเอาอกเอาใจความเอาใจใส่ของคนซึ่ง
ความเอาใจ
จำได้เลยว่าตอนที่ไปแล้วอะเราไม่เคยได้ดื่มน้ำสักแก้วเลยตั้งแต่ต้นจนจบ
อืมอืม
อันที่หนึ่งอันที่สองคือ เฮ้ยคนสัมภาษณ์ late แบบ late 2 ชั่วโมงอันนี้ไม่แน่ใจเขาเป็นกลยุทธ์ในการฝึกความดูความอดทนของเราหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจ
อืม ในการฝึกความอดทนอะไรงี้หรือเปล่าใช่ไหม
บริการแบบเนี้ย
ที่ทุกอย่างต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะมากแล้วมันคือแบบนี่แหละคือดินที่จะหล่อหลอมให้ฉันเป็นคนแบบนั้นน่ะ
อา
ดินที่หล่อหลอมให้เราเป็นคนที่มี service mind เข้าอกเข้าใจคนอื่นใส่ใจคนอื่นแต่ลองคิดดูนะต่อให้เขาดูแลคนได้ดีแค่ไหนดูแลลูกค้าดีแค่ไหนก็ตามอ่ะ
อืม
แต่มันจะมีคนที่มาสัมภาษณ์เขา กี่ร้อยคนก็ตามที่ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ตามนะ
อืม
จะออกไปพร้อมกับความรู้สึกว่าน้ำสักแก้วอ่ะ
ยังไม่ได้เลยอืม
ยังไม่ได้ดื่มเลย ตรงกันข้ามนะถ้าเขาแม้กระทั่งการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ย น้ำก็ให้พูดก็ดีใส่ใจเราโคตรๆอ่ะ
อืม มันได้ความรู้สึกเออ
ต่อให้ไม่ได้นะ ต่อให้ไม่ได้สัมภาษณ์ครั้งนี้นะเราจะออกไปพร้อมกับการบอกคนอื่นว่า
ความรู้สึกใช่
ที่นี่โคตรตัวจริงเลยว่ะที่นี่มัน
อืมเป๊ะใช่ไหม
แล้ววันหนึ่งนะฉันจะกลับมาที่นี่เพราะที่นี่เป๊ะที่นี่ของจริงแต่ตอนนี้คนจะออกไปพร้อมกับบอกว่าน้ำสักแก้วก็ไม่ได้ดื่ม
อืม อย่ามาเลยมึงเออ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะเลือกดินแล้วจะเลือกบริษัทแล้วขอให้เลือกตัวจริง
อืม
นี่จะเป็นประสบการณ์การสัมภาษณ์ครั้งแรกของน้องที่น้องจะได้เลือกดิน
อืม
เพราะฉะนั้นขอให้เลือกตั้งต้นจากคนที่เจ๋งจริงใช่จริงๆ บางทีอย่าเพิ่งไปกระโดด
อาใช่
เพียงเพราะว่าแบบอันเนี้ยมันต้องใช่แล้วว่ะเลยอะไรเงี้ย
บางทีคือบางทีเหมือนกับว่าด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยดูเหมือนกับโดนเร่งรัดว่ามีอะไรก็เอาไปก่อนอย่างงี้ถูกไหม
ใช่
เราว่าโดยเฉพาะงานแรกอะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเอองานเนี้ยมันจะมีผลต่ออนาคตของคุณเยอะมากเลยอะถ้าเลือกได้ใส่ใจในการค่อยๆดูค่อยๆคัดอะเราว่าอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์ในระยะยาวสำหรับเรามาก
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วอะโลกข้างหน้าที่จะอยู่ได้มันคือโลกของคนที่เป็นตัวจริงเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งแรกเริ่มตั้งแต่งานแรกน้องต้องเริ่มเป็นตัวจริงตั้งแต่ตอนนี้เลย
อืม ฟัง I Hate My Job episode นี้แล้ว First Jobber คนไหนที่มีคำถามสงสัยอยากให้ตอบในรายการ สามารถส่งคำถามมาได้ทาง Facebook The Standard หรือทวีตแล้วติด #IHateMyJob ก็ได้ครับ
ฝากติดตาม I Hate My Job ได้ทางเว็บไซต์ The Standard YouTube Spotify และทุก Podcast Player ที่คุณคุ้นเคย